สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี บอสโจ และขอขอบคุณ เอฟ ซี ส.โรจน์อุบล ที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปให้กำลังใจส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่า เรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่น้องได้บินไป ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่วันที่สี่ กันยาหกเจ็ด ในคืนวันที่ห้าตอนเย็น น้องก็ได้ ไปแสดงร้องเพลง ที่ร้านอาหารที่ร้าน นิวบัว ประเทศญี่ปุ่น ผลปรากฏว่า เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งและ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง คนไทย มีการ ให้การต้อนรับ เป็นอย่างดีและอบอุ่นมีการต้อนรับ ให้อบอุ่นแก่คณะ บอสโจ และ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ทำให้ร้านนิวบัว แตก น้องก็ได้รับทิป จาก เอฟ ซี จาก ประเทศญี่ปุ่นคือเป็นคนไทย ก็ได้ให้ทิปน้อง ที่หน้าเวทีและทิปเมอร์ ก็เป็นจำนวนมาก และ คืนวันที่หก น้องก็จะได้ไปแสดง และร้องเพลงที่ ร้าน นิวสยาม โยโกฮาม่า ในประเทศญี่ปุ่น สำหรับ เย็นวันที่หกกันยาหกเจ็ด ผมก็ขอฝาก เอฟ ซี ทางประเทศญี่ปุ่น ไปให้กำลังใจ ซุปเปอร์สตาร์ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ของเราด้วย สำหรับคลิปนี้ ผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามส.โรจน์อุบลด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ